คุณพ่อทำอะไรเหรอคะ
อ๋อพ่อกำลังจะแกะกล่องพัสดุอะค่ะเนี่ยพัสดุเนี่ยคือลูกค้าส่งมาจากทางบ้านคนที่เขาจะปล่อยพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวมาให้คุณพ่อค่ะอ่าพ่อก็จะแกะดูว่าตรงตามที่ส่งมาหรือเปล่าพ่อจะได้โอนเงินให้กับลูกค้ากล่องที่สองนี่ก็จะมา หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดองค์ค่ะนะครับแปดองค์นี่ครับสองกล่องนี้กล่องแรกมีสิบกว่าองค์กล่องที่สองมีแปดองค์อย่างกล่องแรกก็มีรุ่นปลดหนี้ปีสี่สิบของหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองด้วยนะคะแล้วก็นี่หายากๆก็รุ่นมหาลาภเนื้อนวะโลหะปีสามหกค่ะสร้างแค่ สี่พัน องค์แล้วก็รุ่นรอตทรวยเต็มที่นะครับเนื้อเงินปีสามเจ็ดค่ะนะครับพระแล้วก็จะมีเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่หลิวด้วยนะปีสองพันห้าร้อย ห้ารุ่นแรกรุ่นแรกเลยหายากมากนะครับอย่างเงี้ยก็จะมีพระเครื่องที่ส่งมาจากทางบ้านเยอะไหมคะ
เยอะค่ะ
อ่าต้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ต้องลา